ครับพี่น้อง
จ้า
โอ้ สีงามสาวอย่าง
แดง แดงดี เพราะมันถูกน้ำฝนเมื่อคืนจ้ะ
มีอีกสามดอกพี่น้อง
นี่จ้ะ บ่ก่อน เห็นไหม
ดอกใหญ่ครับ
สองจู สองจี งามๆ จ้ะ บ่มีคำใดสิว่าเด้อจ้ะ นอกจากว่างามๆ เห็ดมื้อนี้ก็ได้
สามจีครับ
พี่น้อง
งามครับ
นี่ไหม เกิดเฮียงกันเด้อจ้ะนี่
เห็ดแดงครับพี่น้อง หมู่หนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงจ้ะ
โอ้ งามครับ
อุ้ย
สองจุ่มครับ
งามๆ เนาะ นี่ จุ่มหนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันกับบ่าวกวนสาวแอนเนาะจ้ะ ช่องอีสานบ้านเนิน ทุกมื้อประจำถ้าเห็ดออกจ้ะ เฮากะสิพาพี่พาน้องเลาะป่าหาเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะ มื้อนี้กะมาซอมเบิ่งเห็ดอีกจ้ะ หลังจากที่มื้อวานเฮากะถือว่าหมานอยู่จ้ะ มื้อนี้กะเฮากะมาหมายเก่าเนาะจ้ะ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเด้อจ้ะ จั่งใดสาวแอนกะมาพ้อแล้วจ้ะ เห็ดกอแดงจ้ะ จุ่มหนึ่ง มื้อคืน มื้อวานยามแลงฝนกะตกเด้อจ้ะ ตองเพิ่นกะเปียกอยู่นี่ บ้านสาวแอนกะตกคือกันจ้ะ สงสัยสิตกทั่วจ้ะ สองจุ่ม อุ้ย สามเลย โอ้ เกือบเหยียบ
เกือบเหยียบ
เกือบเหยียบเพิ่น จุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ จ้ะ งามเนาะ
อีกบานหนึ่งครับ
บ่พ้อหมู่เพิ่นเนาะ มีดอกเดียว แดงดี
อีกจีหนึ่งครับ จีหนึ่งเคลียร์ถืกเพิ่น หลุดซ้ำ
บานหนึ่งจ้ะ มันบานหนึ่งก็ขา
บานหนึ่งครับนี่ โอ้ ขาแม่
ขา
ยาวครับ
ดันตองขึ้นจ้ะนี่ งามเลย ถืกฝนเมื่อคืนนี่ แดงดีคัก โอ้ย อันนี้ฮอยเพิ่นเคลียร์
บ่ได้หรอวะ
อันนี้หลุดแล้ว แดงดีเนาะ
แดงครับ โอ้ บาน
บานกับบานงามหนา บานใหญ่คัก บ่แตกเด้อจ้ะ โอ้ย เบิ่งขาเพิ่นแม่บ่กวน
โอ้ ขา
ปวดโพอีหลี
นี่ เห็ดนี่ นี่จุ่มหนึ่ง
ไหน เอาบ่เห็นจ้ะ โอ้ มันทับเพิ่นไว้ นี่ มันทับเพิ่นไว้
ครับ จุ่มใหญ่อยู่ นี่ก็อีกบานหนึ่งครับนี่ โอ้งามเลย
มื้อนี้สิเห็นเริ่มบานหลายเนาะมื้อนี้ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ งามๆจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ สาวแอนพ้อเป็นหมู่เลยนะจ๊ะเนี่ย เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง เว้ย อลังการบ่ อีกเนาะ เออ เพิ่น นี่ดอกหนึ่งนะจ้ะนี่ ผึ้งเหลืองพ้อเป็นหมู่จ้ะ ดอกนี้เฒ่าแล้วจ้ะ สิได้อยู่ดอกหนึ่ง เหลืองจ้ะ
2G ครับ
จุ่มหนึ่งเนาะ จุ่มหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
มันใหญ่อยู่เนาะ ขา
ขาใหญ่ขาอวบอยู่จ้ะ แล้วก็แดงดี ถืกฝนเมื่อคืนนี่จ้ะ สามจุ่มเนาะ มันแดงคัก
สามดอกพี่น้องหมู่นี้
ปืด ดึงบ่ขึ้น มีแต่ดอกแดงๆ งามๆจ้ะ แดงๆ
นี่ก็เม็ดไม้ขึ้นครับเนี่ย
ดอกหนึ่งเนาะ
เครื่องดอยเด้อพี่น้องนี่ เห็ดเผิ้งครับพี่น้อง
เผิ้งแดงเนาะ เพิ่นเอิ้นจ้ะ ขากระเด็น
ขาไหม
ดอกหนึ่งจ้ะ กำลังงามเนาะ
งามเลยครับ
จ้ะ กอแดงจ้ะ สองดอกสองจุ่มเนาะจ้ะ จุ่มหนึ่ง งามๆจ้ะ
สองจุ่มครับพี่น้อง โอ้ สีงามสาวอย่าง
แดง แดงดี เพราะมันถึกน้ำฝนเมื่อคืนจ้ะ แดงดีงาม โอ้ย มีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้อง
ไปครับ ไปลุ้นนำกันต่อครับ จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง
อุ้ย แทงถึกดอกเพิ่น อีกจุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ เอา มีแต่ขี้หินแต่จิ้มเขาบ่ได้ อีก
จุ่มหนึ่งครับ
นี่ดอกน้อยเนาะ มันอยู่กลางถนนเนาะ
เป็นหินนำครับ นี่สิใหญ่แน่จักหน่อย
ปานหมวกทหารเนาะพี่น้อง
ใหญ่เลยเนาะดอกนี้เนาะ
ปาดพี่น้อง
งามครับ
นี่ไหม เกิดเฮียงกันเด้อจ้ะนี่
โอ้
เนาะ งามอีหลี
เข้ามา เข้ามาเลิกได้มื้อนี้ครับ เข้ามาข้างในเลยมื้อนี้
งาม งามอีหลีเนาะ เบากวนมื้อนี้เนาะ แต่ช่วงแรกของเขามาบ่ค่อยเห็นเห็ดเนาะจ้ะ บ่ค่อยมีเห็ดเลย ก็เลยเข้ามาเลิกแน่จักหน่อยมื้อนี้จ้ะ
สองจุ่มครับพี่น้อง งามเนาะ
งามจ้ะมื้อนี้ บ่ก่อน
ปาด
เห็นไหม
ดอกใหญ่ครับ
ขายาวอัดหลาด ก็แดงจ้า
สามดอกครับ
มีแต่รุ่นนี้มื้อนี้ สามดอกงามๆ สองจุ่มจ้ะ โอ้ย สิเอาปาดออกเลยจ้ะ เข้าบ่ได้ งาม แดงจ้ะ งามเนาะ
งาม
ชมพูอ่องตองเลยจ้ะ สองดอก เห็ดเผิ้งเหลืองจ้ะ ตรงนี้ขึ้น ดอกงาม แซ่บขนาดเด้อจ้ะนี่ ดอกกำลังนุ่มๆ หน่อยๆ ออก ก็แดงจ้ะ สามดอกเนาะจ้ะ โอ้นี่
สี ดอกนึง
อ๋อ บ่เห็นจ้ะ เห็นแค่สามดอก งามๆ ใส่คือบ่เห็น อ๋อ เหยียดหินขึ้น เห็ดหาดจ้า เป็นหมู่พุ่นละจ้ะ แซ่บเด้อจ้ะเห็ดหาดนี่ แกงกะแซ่บ เอ้ย แกงกะแซ่บจ้ะ แต่นึ่งจิ้มน้ำจิ้มนี่จะแซ่บเด้อจ้ะ เพิ่นเกิดเป็นหมู่ดีละ สองดอก เพิ่นสิเป็นยาง เอ้ย เป็นยางขาวๆ นี่คือน้ำนมไหลเลยเด้อจ้ะ แต่แซ่บเด้อจ้ะนี่
สองดอกครับ
เห็ดผึ้งแดงจ้ะ
โอ้ งามคักเนาะ
เนาะ
แดงครับ
อุ้ย เห็ดแดงตัว สองจุ่ม ว่าแต่จุ่มเดียว
อย่างงามเลย
คันเฮาก็สิได้เก็บหม่องละดอกสองดอกเนาะ คันบ่เป็นหมู่
เห็ดเผิ้งจั่งใดมาสู่เกิดกับเห็ดแดงครับนะ โอ้ ดอกงามบ่เนาะ
หลงฝูง หลงฝูงมาเกิดกับเห็ดแดง
หลายดอกแล้วครับหมู่นี่ ดอกนี้น่าสิพี่ใหญ่หมู่ครับนี่
พี่ใหญ่ แดงดีพร้อมจ้ะ ก็เป็นเฒ่าตัวหนึ่งแบบนี้
จุ่มนึงครับ
มีแต่จุ่มๆ เลยเนาะมื้อนี้เนาะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ ขายาวอาดลาดซะนะ ดู ดอกงามอีหลีเด้อจ้ะ เห็ดมื้อนี้
แต่สิห่างๆ จักหน่อยครับ
ดอกหนึ่ง
โอ้ ดอกนี่งามคักเนาะ
งาม งามจ้ะ งามมากๆ เลยล่ะ งาม
หมู่นี้อีกสามดอกพี่น้อง
ดอกนึงจ้ะ โอ้ กระเด็นกระดอน แดงจ้ะ
งามเนาะ
จ้ะ งาม สองจู สองจี งามๆ จ้ะ บ่มีคำใดสิว่าเด้อจ้ะ นอกจากว่างามๆ เห็ดมื้อนี้ก็ได้
อีกบานหนึ่งครับ โอ้ เหยียบ เหยียบ
โอ้ย หยัง
ยกขาขึ้น
โอ้ย โมโห เดี๋ยวเห็นอีหลีจ้ะ เห็นว่าบ่ก่อนเป็นว่าเบิ่งไว้
มีจุ่ม มีจุ่มนะครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ เห็ดนะ
เกิดขึ้นแดง ใจวายอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้
เหมือนนี่เห็นอีกจุ่มหนึ่งไงพี่น้อง
แม่นแม่น นี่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  มองนี่นี่
ใช่
นั่น
ข้างใน
โอ้ เดี๋ยวกันนะ
เห็ดละโงกเหลือง
แม่นแม่น ละโงกเหลืองหน่อย
ได้พี่บ้างนะพี่น้อง
ค่อยๆ ไปเด้อจ้ะ จ้ะ ไปละโงกเหลืองหน่อย เห็นแล้วเด้อจ้ะนี่ หน่อยก็หน่อย
โอ้ สองจุ่มพุ่นจ้ะนะ
อีหยังสองจุ่ม
แดงนี่
โอ้ เออ แม่นๆ บ่ก่อน
นี่ครับ
เห็นจุ่มเดียวเนาะ มองนี่เห็นทีๆ ได้จ้ะ เป็นหมู่เนาะ
สามเหมือนกัน
โอ้ย เป็นส่วนกัน
เปิดเป็นซ้อนกัน
อีหลีเห็ดมัน จิ้มมาถึง
โอ้ งาม
จิ้มมาถึง แดงจึ่งขึ่งเด้อพี่น้อง สีหนึ่ง
จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง
อุ้ย
เฮ้ย สองอยู่นั่นน่ะ
ว่าแต่จุ่มเดียวเนาะ เห็นแต่จุ่มนี่ไหม เอ้า โอ้ย หลุด ขาหักพี่น้อง
ขาก็ไว้หั่นน่ะ เอาไว้เป็นเสื้อเพิ่น
จ้ะ มันเกิดในขี้หินเลยเนาะ จังซี่
จุ่มหนึ่งครับ
จ้า
น่าจะเป็นหมู่เดียวกันนะฮะ จะไม่ได้ไปใส่แล้วครับเนี่ย
หมู่ใหญ่
อีกหมู่หนึ่งครับ สี่ห้าดอกเนี่ยครับ สายอันเคียหลุดดอกหนึ่ง
หลุดอีกแล้วจ้ะ เจ้าของ เดี๋ยวถือเพิ่น
โอ้ นี่เด้ สาวแอน
เออ เดี๋ยวก่อนเด้อจ้ะนี่ เข้ามาเอาดอกนี้ก่อน จะค่อยวนไปเนาะจ้ะเนาะ ดอกนี้เบิดละ
นี่ครับ ที่ถอยหลังเด้อครับนี่
ถอยหลังน้อยๆ อุ้ย เปิดขึ้นสามหมดแล้วตอนนี้
สามหมดแล้วครับนี่
เออ เก็บอย่างมันมือเลยจ้ะ จากที่บ่พ้อเห็ดเนาะ ช่วงเขามา
3G ครับ
งามจ้ะ
สามเด้อเลย อยู่ในปานใดก็สู้เห็นเพิ่นเนาะ
ตาหากินพี่น้อง เอ้า บ่เห็นเพิ่นบ่ก่อน เอ้า ว่าซั่นบ่เห็นจุ่มนี่
เห็ดเผิ้งเขาครับ
ปาด เบิ่งดอก มาดอกใหญ่แท้บ่ก่อน
ขา นี่ครับ
เนี่ย เผิ้งเขาจ้ะ เห็ดดอยเนาะ ดอกใหญ่ ปาด พี่น้อง สามดอก หนึ่ง โอ้ ขากรอบเลย
คือสิกรอบเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดแดงเนาะ
เห็ดเผิ้งได้เห็ดแดง
เออ เอาหนึ่งเก็บเห็ดเผิ้ง
เห็ดแดงครับพี่น้อง หมู่หนึ่ง สาวแอนดอกหนึ่ง
ไหน
เดี๋ยวไปเห็นพอดี
โอ้ อยู่ในปันไดก็สู้เห็นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
พุ่นดอกหนึ่งแม่นบ่
ไหน
นี่
แม่นแท้บ่
เปิดไปใหม่เบิ่ง แม่นบ่
แม่น แม่น
นี่ครับ
มาแดงดีอีหลีเนาะ มื้อก่อนมื้อนี้แหม เห็ดแหม สุดยอดเลยมื้อนี้
งาม หวานเบิดเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งยาว ให้เบิ่งยาวๆเลยครับนี่
เบิ่งยาวเลยแม่นบ่
นี่ครับ นั่นสาวแอนดอกหนึ่ง คนดอกหนึ่ง
อุ้ย
นี่ครับ
เอาออกก่อนเด้อจ้ะ ดอกนี้เป็นสิบานแน่เนาะ บานกับบานงามจ้ะ แม่นบ่
โอ้ย งามครับ
เนาะ แดงดีอีหลี
ของเพิ่นเคลียร์เด้อครับนี่
นี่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 
อันนี้ดอกสองดอก บ่ หรือดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับ
ดอกบาน บานหนึ่ง
ทั้งดุมนี่อีกดอกหนึ่งครับ งามเลยครับ
ออกบ่ได้พี่น้อง อุ้ย
สองจุ่มครับ
งามๆ เนาะ จุ่มหนึ่ง ผลงานตาแรกของเฮาเนาะจ้ะ เฮาสิไปต่อกันตาที่สองแล้ว เต็มแล้วจ้ะ มีแต่งามๆ ทั้งนั้นเลย เห็ดกอแดงกับเห็ดเผิ่งเขาเนาะจ้ะ นี่มีแต่ดอกจุ่มๆ จ้ะมื้อนี้ จั่งใดคลิปนี้สาวแอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะ ไปลุ้นกันตาที่สอง คลิปที่สองเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวแอนกับบ่าวกอนเนาะ ลาพี่ลาน้องก่อนจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ